เขาว่าเขาอยู่ว่าเขาเทาเขาเทาเขาเทาเขาเราไม่ร่วมกับเทาโอ้ยเทาเราไม่เอาไม่ไหวเท้งบอกนะเอาแล้วของคุณเทาเปล่า มีเราไม่มีเทานะครับทหารมีไว้ทำไม สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมอยากจะบอกให้ว่าตัวตนของพรรคส้มเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีจากส้มเข้มส้มอ่อนส้ม กลายเป็นส้มจางแล้วตอนนี้ แล้วผมมีเหตุผลในการอธิบายของผมไม่ใช่ผมอธิบายแบบเที่ยวไปชี้ว่าเขาว่าเขาเพราะผมเนี่ยเลือกเขามา2 ครั้งนะ
ตั้งแต่62 66
เอาตั้งแต่ 62แล้วผมใช่ไหมล่ะผมไปชูมือพิธามีผมอยู่คนเดียวอะ ผมกล้าทำอย่างนั้นอะ
คือไอตอนที่ตรวจสอบภูมิใจไทยหนักหน่วงตรวจสอบอดีตนายกเศรษฐาหนักหน่วงกองเชียร์ส้มก็เข้ามาเชียร์
ถูกต้อง ถูกต้อง
พอตอนนี้ตรวจสอบส้มบ้าง
มาด่าผม มาด่าผม
โอ้โหคอมเมนต์ทัวร์ลงทุกวันเลยนะ
ลานผมกว้างผมไม่กลัวหรอกครับถ้าผมเป็นระฆังแล้วไม่มีคนตีเนี่ยมันไม่ดังหรอก
เอางี้คุณชูวิทย์เอาเคสล่าสุดก่อนที่เจออดีตสสตากผู้สมัครเขต2 รัฐพงศ์หรือคุณปอนเนี่ยนะ
ครับ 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 ครับครับ
ก็ดูข้อมูลจะตรงกันว่าเขาก็รับทราบข้อมูลภายในกันมาแต่ว่าไม่มีหลักฐานที่จับได้คาหนังคาเขา มันก็ คือถ้าว่ากันตามสัดส่วนนะอันนี้คนที่2ใช่ไหมคนอื่นเขาบอกพรรคอื่นมีเยอะกว่านี้ตั้งเทาเกือบจะครึ่งพรรคเลยคุณชูวิทย์ไม่ไปจับเขาบ้างทำไมมาล่อแต่กับพรรคส้มเนี่ยแค่2คนเอง
ผมจับที่ไหนตำรวจจับ
หมายถึงว่า
อันที่สอง
มาตั้งข้อสังเกต
เนี่ยมันเป็นสโลแกนคุณเองมีเราไม่มีเทา เมื่อมีสโลแกนแบบนี้และคุณทำตัวเป็นสมภารวัดเนี่ย มาตรฐานคุณต้องสูงกว่าไหม คุณต้องสูงกว่าเณรอยู่แล้วหรือว่าคุณพูดจริงๆคุณต้องสูงกว่าโจร การว่ามาตรฐานคำว่ามาตรฐานจริยธรรมเนี่ย คุณตั้งของคุณเอง ใครๆก็รู้ว่าพรรคการเมืองอื่นเทาไหมคุณกล้าชี้ไปที่พรรคกล้าทำโถ พรรคกล้าทำใครเขารู้นะชื่ออะไรอะไอ้ชนนัทอะ
ชนภัทร
ชนพัฒน์อะโดนอายัดทรัพย์โดนอะไรเขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแต่ไอ้คนที่คุณพูดตัวเองว่าเป็นคนดีเป็นคนดีเป็นคนสีขาวจะเล่นงานเทาเรามีเทาเราเทาไม่เอาเทาเรามีส้มไม่มีเทาอันนี้คุณพูดของคุณเองคุณตั้งมาตรฐานไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วเวลาคุณมีเรื่องคุณไปบอกเขาบอกเอ้ยของเขาก็มีเอาอย่างนี้มันไม่ใช่แล้ว
แต่เขาไม่ได้ประกาศเหมือนคุณ
มันไม่ใช่แล้วเขาไม่ได้ประกาศ เขาเป็นการเมืองเก่าที่คุณกำลังชี้หน้าว่าเขาว่าเขาอยู่ว่าเขาเทาเขาเทาเขาเทาเขาเราไม่ร่วมกับเทาโอ้ยเทาเราไม่เอาไม่ไหวเท้งบอกนะเอาแล้วของคุณเทาเปล่า แล้วที่ผมพูดเนี่ยผมพูดก่อนด้วยนะผมบอกในรายการสรยุทธ์ผมจำได้เลยแหละผมจะบอกเลยนะบอกเฮ้ยพรรคส้มนี่มันก็มีเทานะทั้งดำทั้งเทาเลยแหละเอาแต่คุณก็ไม่เชื่อแต่ผมจะอธิบายเหตุผลให้คุณฟังเพราะคุณใช้คนที่ไม่มีตัวตนมาไง มาสมัครกับคุณเสนอตัวเปิดกว้างทุกคนเท่าเทียมกันนะให้ทุกคน มาอยู่พรรคโดยที่คุณไม่ได้สกรีนเท่านี้ไม่พอสิ่งที่คุณตั้งมาตรฐานไว้มันทำให้พวกนี้แทรกซึมเข้ามาคุณบอกไม่ได้แล้วนะวันนี้ว่าพรรคคุณน่ะไม่มีทุนเทา เพราะใหญ่ปอนอย่างเงี้ย เขารู้กันทั้งพรรค เพราะมีคนต้องส่งข้อมูลถ้าคุณไม่รู้เนี่ย คุณวราวิทย์ ประชาชนที่ดูเนชั่นเนี่ยผมถามหน่อยเนี่ยสสคุณนี่กี่คนเหรอที่คุณสมัครเนี่ย500 คน ถ้าคุณสกรีนคน500 คนไม่ได้นะผมถามคุณคุณจะสกรีนอะไรเพราะการที่คุณลื้อถอนโครงสร้างเปลี่ยนระบบคอร์รัปชันเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับคนมากกว่า500 คนแน่นอน
งั้นนี่พิสูจน์ฝีมือในพรรคก่อนเนี่ยยังไม่ได้
แค่500 คนน่ะคุณยังบอกว่าคุณไม่มีหลักฐานรอหลักฐาน เอ๊ะมันไม่มีใบเสร็จนะ เรื่องเทาๆนี่ถ้ามีใบเสร็จตำรวจเขาจับกันไปเกลี้ยงแล้วมึง ดังนั้นผมตั้งคำถามง่ายๆว่าไอ้คนแค่500คนที่คุณจะสกรีนเนี่ยคุณยังบอกว่าคุณรอหลักฐานคุณไม่มีหลักฐานเลยจัดการเขาไม่ได้อ้าวแล้วคุณจะจัดการกับคอร์รัปชันประเทศไทยยังไงในเมื่อคอร์รัปชันประเทศไทยเนี่ยมาเยอะกว่า500แม่งไปกี่ห้าเป็นแสนคนเลยมึง
ยัง ไม่มีใบเสร็จด้วย
คุณตอบไม่ได้ละ การคิดนโยบายเรื่องเทาเนี่ยไม่ผิด แต่วิธีการคุณผิดเช่นเดียวกับสิ่งที่คุณพูดว่าคุณจะใช้การเมืองใหม่คุณไปสร้างฝันอนาคตเพื่อลูกหลานนะครับคุณไปสร้างพูดนู่นพูดนี่ดูสวยหรู แต่วิธีการปฏิบัติคุณสิ่งแรกเลยที่คุณจะต้องเจอคุณวราวิทย์ถ้าคุณพรรคประชาชนได้เป็นรัฐบาล250นะ คุณว่าเจออะไร เจอกับระบบ พรรคข้าราชการ การที่เป็นพรรคข้าราชการเนี่ยอยู่กับสังคมไทยแน่นแฟ้น ทุกพรรครัฐบาลเปลี่ยนแต่พรรคข้าราชการไม่เคยเปลี่ยน สิ่งที่คุณทำเนี่ย ผมจะบอกให้ถ้าเป็นประเทศจีนนะผมก็จะบอกว่าไอ้นี่คือ Gang of Four แหละ ที่จะเปลี่ยนวัฒนธรรมเปลี่ยนอะไรในชั่วพริบตานี่คือเขมรแดง ที่อยากจะเปลี่ยนในสังคมไปในอุดมคติ การเปลี่ยนสังคมเชิงโครงสร้างทั้งหมดเนี่ย ผมเห็นด้วย ผมต้องพูดตรงนี้กับคุณวราวิทย์เลยนะว่าผมเห็นด้วย ผมไม่เห็นด้วยผมก็บ้าแล้วเพราะคุณพูดในสิ่งที่มันเหมือนธรรมะนะครับคอร์รัปชันไม่อยากปราบใช่ไหมชูวิทย์ไอ้รัฐมนตรีเนี่ยบ้านเล็กบ้านใหญ่มาต่อรอง 7-8 คนเนี่ยแล้วได้รัฐมนตรีคนหนึ่งก็ไม่อยาก มาขอตำแหน่งอะไม่อยากได้ใช่ไหมอยากได้ แต่ผมถามวิธีการคุณหน่อย วิธีการคุณทำยังไงเพราะวิธีการที่คุณทำเนี่ยทางการเมืองแล้วกันนะคุณกีดกันพันธมิตรออกหมด พรรคส้มกีดกันออกหมดเลยพรรคส้มบอกว่าตัวเอง จะพรรคน้ำเงิน ได้เป็นรัฐบาล เราจะไม่โหวตให้กับอนุทินเป็นครั้งที่สอง ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะอย่างนี้คุณโหวตครั้งที่หนึ่งคุณผิดใช่ไหมคุณถึงไม่โหวตครั้งที่สองผมก็เลยงงว่าเอ๊ะนี่มันเป็นเรื่องส่วนตัว คุณไปพูดอย่างนี้ตั้งเงื่อนไขอย่างนี้อ้าวเดี๋ยวคุณเข้าตัวอีกแล้วนะถ้าพรรคส้มได้อันดับหนึ่ง หมายความว่าไม่ใช่ได้เกิน210ได้เป็นเสียงส่วนมาก ได้เป็นอันดับหนึ่งจะ พรรคน้ำเงินมาร่วมต้องทำตามเงื่อนไขพรรคน้ำเงิน อันนี้คุณทำแบบนี้เนี่ยมันไม่มีใครเขาทำงานแบบนี้กับคุณนี่คือวิธีคิดของผู้อาจารย์หัวก้าวหน้าซึ่งอ่านแต่ตำราแต่ในนางการเมืองเนี่ยเราหาพันธมิตรกัน อะไรที่เราทำได้เราก็ยอมอะไรที่ถอยได้เราถอยเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะลุกขึ้นไปในอนาคต ไม่มีทางหรอกครับที่คุณจะทำสำเร็จภายในปีหนึ่ง2 ปีหรือในสมัยหนึ่งผมเชื่อว่าถ้าคุณเป็นเนี่ยเป็น250นะผมยกให้คุณเลย260 280 ไม่เกิน1
ก็เป็นพรรคเดียวไป
ปี
แต่ในเมื่อความเป็นจริงมันยังเป็นแบบนั้นไม่ได้แต่คุณตัดพันธมิตรออกไปหมดเลยเนี่ย คุณก็ไปผลักดันสิ่งที่คุณต้องการจะให้มันเดินหน้าไม่ได้
ไกลออกไป
ไม่แต่ถ้ามันเป็นผสมแบบนั้นไปยอมเขาทุกอย่างมันก็ไม่ประสบผลสำเร็จอย่างที่เขาตั้งใจอยู่ดี
คือไม่ได้ยอมทุกอย่างครับ ไม่ได้ยอมทุกอย่างครับ step by step สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือการเปลี่ยนนะครับคุณรื้อถอนบ้านหลังหนึ่งเนี่ยคุณทุบทิ้งหมดเลยสิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำคุณต้องตอกเข็มก่อนนะเปล่า <laughs> คุณต้องตอกเข็มคุณต้องมีหลักคุณต้องมีตอหม้อคุณต้องมีฐานคุณต้องมีคานมีเสาสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำก่อนที่คุณจะไปทำหลังคาตอนที่คุณจะไปทำหน้าต่างผมพูดเรื่องทหารนิดหนึ่งยกตัวอย่างวิธีการหาเสียงของเขา